โอเคครับเริ่มได้เลยครับ
อันนี้วิดีโออะไร อะไรครับ
ก็สวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆช่างนะครับผม วิศวกรจากโปรจอยนะครับตัว Rapid Shutdown นะฮะวันนี้มาแนะนำวิธีการติดตั้ง และก็วิธีตรวจเช็คนะครับตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็เช็คเบื้องต้น คร่าวๆนะครับพูดได้สัมผัสกับมันนะครับว่าเป็นไง ตัวนี้เขาเรียกตัว Rapid Shutdown นะครับ Rapid Shutdown ตามมาตรฐานมกวสทใหม่นะ ใครเคยเห็นยังมีใครเคยเห็นยัง ยังไม่เคยเห็นเนาะ มีใครรู้บ้างว่าตัว Rapid Shutdown ทำงานแบบไหนทำงานยังไง ช่างจะบอกว่า ตัว Rapid Shutdown เนี่ย ช่างผู้ติดตั้งนะครับ จะต้องมีความเข้าใจกับตัวมันก่อน ตัวผลิตภัณฑ์ก่อนต้องรู้ก่อนว่าตัวผลิตภัณฑ์น่ะมันทำงานแบบไหนนะทำงานแบบไหนทำงานอย่างไรด้วย แล้วหัวใจมันคืออะไรนะครับ รู้ความเป็นมามันบ้างไหมว่าตัว Rapid Shutdown เนี่ยความเป็นมาอย่างไงถึงต้องมาใช้ในโครงการ ตัว Rapid Shutdown มันคือมาตรฐานใหม่ของ NEC 2017 นะครับหรือวสทฉบับล่าสุดนะครับเป็นตัวการเพลิงไหม้นะการเพลิงไหม้การกระแสไฟที่เกิดขึ้นบนหลังคา ตัวเนี้ย ในมาตรฐานใหม่อ่ะ จะต้องมีแรงดันที่รั่วไหลในขณะเกิดเพลิงไหม้นะครับไม่เกิน 80 โวลต์ณบนหลังคานะ วัดจุดใดจุดหนึ่งจุดใดๆอ่ะ จะต้องไม่เกิน 80 โวลต์ เพื่ออะไร เพื่อป้องกันนักดับเพลิง นะครับเพื่อป้องกันนักเพลิงในกรณีที่ต้องไปเปิดเพลิงบนหลังคาแต่ถามจริงๆแล้วล่ะหลักการปฏิบัติอ่ะ มีนักดับเพลิงขึ้นไปดับไฟให้เราไหม ไม่มีนะ แต่เขาฉีดอย่างเดียวแต่ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย ถ้านักเพลิงมีไฟไหม้บนหลังคาหรือมีอุปกรณ์โซล่ารูฟท็อปอยู่บนหลังคาเนี่ย นักดับเพลิงไม่รู้ว่ามีอุปกรณ์ ตัวนี้อยู่เขาจะไม่ฉีดไฟนะ เพราะว่านักดับเพลิงเนี่ยจะฉีดไฟกระแสไม่ใช่กระแสตกสลับเหมือนไอ้ฉีดหม้อแปลง ไฟกระแสสูงจาก DC เนี่ย 600-700 โวลต์อ่ะวิ่งตามกระแสน้ำลงมานะครับ ทำให้นักเพลิงเสียเกิดอันตรายได้ก็เลยมีตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้เรียก Rapid Shutdown ระดับ PV module นะครับการทำงานของมันก็คือตัดวงจรในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้ หรือไม่มีไฟฟ้ามาเลี้ยงนะครับตัวนี้ หลักการทำงานก็ง่ายๆคือ มีสาย PV 2 เส้นนะครับเข้า รุ่นที่ถืออยู่เนี่ยเขาเรียกรุ่น 2-1 หรือ Rapid Shutdown รุ่น 2:1 นะครับก็เห็นไหมครับเห็นไหม ตัวเนี้ย จะมี channel อยู่2 channel นะครับ2ฝั่ง1แผง1แผง หรือฝั่งละ80 โวลต์นะครับฝั่งละไม่เกิน80 โวลต์2ฝั่งนี้ก็รวมกันก็ สองฝั่งนี้รวมกัน160โวลต์นะมีคนเข้าใจว่าสองฝั่งนี้ได้แค่80โวลต์ ฝั่งนึง จะได้ไม่เกิน80โวลต์ เราดูที่ไหน ใครรู้จัก VOC แผงมั่ง ช่างโซล่าต้องรู้จัก VOC แผงนะ VOC แผงคืออะไรครับ นะ Open Circuit หรือค่าง่ายๆคือค่ากระแสนะครับค่ากระแสของค่าโวลต์ของแผงแต่ละแผงนะเขาจะเขียน VOC 49 50 ตัวเนี้ยดูตรงไหน nameplate ช่างโซล่า ติดตั้งโซล่านะครับต้องรู้นะครับ แล้ว ISC ตัวนี้ได้ 20 แอมป์เราดู ISC ที่ไหน nameplate เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ รุ่นนี้รับกระแสได้ฝั่งละ 80 โวลต์นะครับ ISC กระแสได้ 20 แอมป์ครับ 20 แอมป์ต่อข้างนะไม่ใช่รวมกันนะ ข้างละไม่เกิน 20 แอมป์นะครับ ที่ต่อกันง่ายๆคือ 1 แผงเข้า1 channel บวกลบนะครับ nameplate จะเห็นมีเพจ mark อยู่นะครับบวกกับลบนะครับ ต่อเข้าแผงบวกลบเลยนะครับทั้งสองด้าน ทั้งสองด้าน แล้วจะมีเส้นอีก2เส้น เส้นยาว เส้นยาว ทีมช่างรู้จักไหมเส้นยาวเนี่ยเวลาเราเรียกต่อแผงต่อแผงเนี่ยเขาเรียกสายอะไร สายอนุกรม สายเขาจะมีสายอนุกรมนะครับระดับสตริงครับระหว่างตัวต่อตัวนะครับถ้าเป็น PV เขาเรียก PV cable อะไร PV cable นะ PV cable ตัวเนี้ยแทนที่เรา